คำนี้ อันนี้ตับครับ ตับครับ ไอ้คนคันให้หัวตับ ไปยี่หัวตับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนครับ วันนี้มาพบกับช่องครูกี้พาจ้วดครับ วันนี้มากินซอยจุ๊ครับ มื้อนี้ซอยจุ๊เนื้องัวครับ เนื้องัวไอ้ไปอำเภอว่าหั่นนี่มาใส่กับซอยจุ๊ครับมื้อนี้ เอ้า บ่ต้องรอหลาย สำหรับบ่าวกี้นี่ เอาละครับ เปิดต่อมรับรสก่อน จางท้อง จางท้องพี่น้อง เออ มีแฮงมาต้นน้อง เอา นี่เนาะ เนื้องัว สดๆ ร้อนๆ ยำมานี่ คำนี้ เปิดหัว เออ ครับ อันนี้ตับครับ ตับครับ ไอ้คนคันแท้นะ เออ ผ้าขี้ริ้ว เออ พี่น้อง
ขี้หัวตับ
ผ้าขี้ริ้วหัวตับ ที่สุด โอ้ จังซี่เลย ผู้ใดบ่ได้กินนี่ เสียใจเลย มาเด้อพี่น้อง เนื้อนุ่มแน่นใน ต้องเนื้องัว แต่ว่าคลิปที่แล้วเป็นเนื้องัว เนื้อควาย เนื้อควายนี่เป็นรสชาติที่นุ่ม นุ่มบ่มีกลิ่น แต่ว่าเนื้องัวที่มีกลิ่นแน่นอน แต่ว่าอร่อยไม่แพ้กันครับผม ว้าว สุดเลย เดี๋ยวข้ามกันนะ เดี๋ยวข้ามพี่น้อง เอาคักมาคุยกันคักนะ ตอนนั้น นี่น้ำยังไง โอ้เปื่อนหมด กิน โอ้ไปกินนวลมีแห้งฮะ เนี่ยอาหารชั้นดีของภาคอีสานครับไว้ไปกินนี่คือ ภาคอื่น ต้องลองนะครับเนื้องัวเนื้อควายเอ้ยเนื้อวัว อร่อยไม่แพ้ใครครับ ต้องอีสานบ้านเราเท่านั้น เอา บ่มีอย่างไรครับมื้อนี้มารีวิวเนื้องัวซื้อมื้อนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม พาครูกี้พาจ้วด จวดอย่างเดียว